อันนี้คือเราลองพื้นเรียบร้อยแล้วครับ นี่ต่อไปจะเป็นสาธิตการลากลายไม้กรอบกระจกมีเนียม อันนี้สังเกตจะเป็นมีเนียมนะฮะ มีเนียมเราก็ทาติดได้นะครับ
อ่า แต่ถ้าว่าไม่ชัดจริงๆ
ซ้ำใหม่
ซ้ำใหม่
ครับผมอ่า
แต่รีบซ้ำนะครับเดี๋ยวถ้าว่ามันแห้งอาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแห้งซ้ำอีกทีนึง
นี่นิดนึง ประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวรอแห้งนะครับอันนี้อาจจะยังไม่เห็นลวดลายนะครับ การลาก
สีพอแห้งแล้วจะเข้มขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับ
นี่
ง่ายครับผมเห็นไหมเท่านี้เองครับเราได้กรอบหน้าต่างมีสไตล์ขึ้นมานะฮะ ถ้าสังเกตนะครับมันเล็กนิดเดียวครับกรอบเล็กเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราจะเก็บรายละเอียดได้นะฮะ นี่ครับจะเล็กจะใหญ่นี่ครับสังเกตครับพลิกพลิกพลิกครับ ลากพลิกปื๊ดจะเห็นคลื่นริ้วเลยครับชัดเลย โอเคหยุดอ่า เอาวัดเก็บหน่อย
เก็บหัวนิดนึงอ่ะ อ่าอันนี้ก็เช็ดออกหน่อย
จะเห็นลายอันนี้อาจจะเห็นสีไม่ชัดแต่ว่าจะเห็นลายชัดเลยแบบลาย ความเป็นริ้วของไม้อยู่แบบ นี่ไงริ้วของไม้ เนี่ยริ้วของไม้ชัดเลยครับ นี่ อันนี้กรอบในนะฮะกรอบในอ่ะ
ข้างในข้างใน เดี๋ยวพอถ้าว่ามันติดแล้วใช่ไหมครับต้องเช็ดออกนิดนึงเพื่อให้ลายมันเด่นชัดขึ้นนะฮะ
อ่า ไม่งั้นเนื้อสีจะไป ฝังอยู่
ใช่
สวยครับเห็นไหมครับเป็นริ้วขึ้นเลยนี่ลากต่อเลยครับปึ๊บ
อืม
ขึ้นเป็นลาย ผู้หญิงก็ทำได้นะครับตัวนี้ง่ายๆครับ นี่ครับนี่ครับมุมมุมเงยโอ้โห
อืมนิดนึงนิดนึงถ้ายาก
เงย เงยไม่เงยครับเงยก็ทำได้อันนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดสมมติเราทำบนฝ้าอ่าอยากได้ฝ้าลายไม้ก็ทำได้นะครับ
อ๋อ ทีนี้ มันจะมีตรงช่วงขอบนะฮะอย่างนี้เห็นไหมครับว่ามันงานมันไม่เรียบร้อยเราเก็บ
เก็บงาน
ใช่ให้มันเป็นมิติการแยกชั้นอีกนิดนึง อ่า
นะครับที่เป็นรอยเมื่อกี้ก็จะหายไปอ่านี่เป็นริ้ว
ใช่ เป็นริ้วเอาไว้แบบแยกไม้นิดนึงเพื่อทำให้มันเกิดมิติอีกนิดนึงนะฮะ เก็บขอบไปด้วยเลย อืม อ่ะทีนี้มันเป็นหน้าเล็กใช่ไหมครับอ๋อใช้ตัวเล็กก็ได้ครับ
อ่า ตัวเล็กก็ได้อ่า เพราะปกติเซตหนึ่งเราจะมีมาให้สองอันนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นหวีนะครับถ้าเรารูดไปแล้วมันไม่เกิดลายแบบนี้เราใช้หวี
เราใช้วีรูดเก็บอีกทีหนึ่ง
รูดเก็บอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดเป็นริ้วรอยหรือเป็นตัวลายนะฮะ อ่ะลองตัวใหญ่สุดเลยเนาะ
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้ยายเห็นลายค่อนข้างชัดอยู่แล้วครับเดี๋ยวดูตอนแห้ง
ตรงนี้เราเดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกรอบ
นี่
ส่วนที่เลอะๆใช่ไหมครับเป็นพวกกระจกเนี่ยเราสามารถที่จะเอา ตัว คัตเตอร์กรีดออกได้เลย
อืม เดี๋ยวแห้งนะครับ
พวกมีคัตเตอร์นะฮะก็ขูด
เก็บเรียบร้อยนะครับ
เก็บรายละเอียดเดี๋ยวพอเราค่อยมาเก็บอีกนิดนึง
ตก อ่า อืม
ใช้ง่ายครับ สีเบจนะครับก็อย่างที่พวกผมบอกนะครับว่าสีพวกนี้เขาเบจมา
ใช้สอง ใช้สองสีนะครับตัวนี้
ใช่
ผมสีอ่อนหน่อยครับผมแล้วก็นี่เป็นตัวที่ว่า
รองพื้นนะครับ ก็จะเป็นสีลากลากลาย
ตัวล่าง ครับผม
สีก็จะเข้มขึ้น
อืม
หรือจับคู่กับสีอื่นก็ได้ครับสมมติว่าอยากอยากจะได้สีโทนสว่าง
เหลือง ก็เป็นสีเหลืองเหลืองเอา
สี อ่า
เก้าร้อย
ตัวเก้าร้อยกับเก้าศูนย์ห้า
ครับผม
เก้าศูนย์ห้าอาจจะเข้มเกินไปใช่ไหมครับ
แล้วก็ drop สีลงมาหน่อยนึง
ก็ใช้เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่ก็จะอ่อนลงมาหน่อยนึงนะฮะครับผมใช้ได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบ
อีกนิดนึงก็ ใช่ ใช่ครับ ครับผมหรือไม่งั้นก็ใช้เก้าศูนย์สามก็ได้
โทนสีแนวประมาณไหนนะฮะ อ่าจับคู่กัน
แล้วแต่แล้วแต่ครับ
แล้วแต่โอเคเดี๋ยวผมผมจะพามาดูประตูที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับพอแห้งแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วลักษณะลายไม้นะครับ เห็นไหมขอบนี้ก็ได้หมดนะครับขอบนี้ขอบหน้านี่ครับ ปุ๊บนี่ที่ตอนแรกไม่แห้งนะครับ พอแห้งปุ๊บขึ้นเป็นริ้วเลย นี่ก็คือที่เสร็จเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วจะเอามาแนวลักษณะประมาณนี้แล้วอาจจะได้กรอบหน้าต่างเก๋ๆลายไม้ครับง่ายๆเลย ซึ่งปกติกรอบหน้าต่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ คร่าวๆครับคร่าวๆ อ่าพอเราได้มาปุ๊บ จะเป็นลักษณะได้จะเป็นกรอบหน้าต่างวันนี้เลยครับสวยมีสไตล์เหมาะกับแนวบ้านที่ต้องการตกแต่ง ให้มีความเป็นอยากได้แนวใกล้ชิดกับธรรมชาติขึ้นแล้วกันนี้ดีกว่าครับ